สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทาง มัดรวม4ลาวนะคะ ก็คือลาวสตาร์ลาว VIP ลาวสตาร์ VIP ลาวสามัคคี VIP นะคะ ของงวดประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2564 นะคะ จึงอยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC อีกเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมเราก็จะมาดูผลของวันที่ 6 กันก่อนนะคะ วันที่ 6 ลาวสตาร์ออก 431 นะคะ 431 ดูน้องหวึงมี 30 33 34 43 34 มาข้างหน้าพี่น้อง 31 น้องหวึงไม่มีเนาะแต่วิ่งรูดที่ 3 มานะคะ ตาราง 3 มานะคะ พี่น้องจ๋าตัวเจาะหลุดเนาะ ส่วนล่างออก 48 นะคะ 48 วิ่งรูดที่ 8 มานะคะ พี่น้องจ๋าแต่ 48 น้องบึงก็หลุดไปนะคะ ลาว VIP 439 โอ้43 มาข้างหน้าหมดเลย 439 3993 น้องบึงก็ไม่มีเนาะมีเฉพาะตารางกำลังวันนะคะ39 มาตารางกำลังวันนะคะ ส่วนล่าง 74 เนาะ74 น้องหวึงก็หลุดไปนะคะ มีแต่ 64ลาวสามัคคี VIP ออก 238 นะคะ น้องหวึงมี 83 ตัวที่ชอบด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตัวกลับเนาะ ตารางกำลังวันก็มานะคะ 38 ส่วนล่าง 62 นะคะ น้องหวึงก็หลุดไปนะคะ อันนี้ 399 มานะคะ พี่น้องจ๋า39แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะคะ ออก 635 นะคะ635 เข้า 3 ตัวเลยนะคะ พี่น้องจ๋า635 ตารางแตก 3 ตัวนะคะ635 ดูเขียนผิดด้วย แล้วก็ล่าง 57 นะคะ 57 ก็มานะคะสำหรับตารางเนาะ57 นะคะ ตารางแตก 3 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนตัวเจาะ 57 กับ 35 น้องหวึงก็ไม่มีเนาะน้องหวึงเข้าตัวเจาะแค่คู่เดียวนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ สำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่ 7 ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางของวันที่ 7 เนาะมัดรวม4ลาวเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็จะมาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขเนาะพี่น้องจ๋ามีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไป เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ เรามาดู ตารางกำลังวันเนาะน้องหวึงก็ได้ปรับลงนะคะพี่น้องจ๋าให้เหลือแค่4ตัวนะคะสำหรับตารางกำลังวันนะคะอาจจะได้จับง่ายๆเนาะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะพี่น้องจ๋ากลุ่มแนวทางนะคะสามารถแอดไลน์มาได้นะคะแอดไลน์มาแล้วแจ้งน้องหวึงด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มแนวทางเนาะก็จะได้ดึงเข้ากลุ่มนะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาเด้อพี่น้องจ๋าในกลุ่มก็มีแนวทางเนาะฮานอยไทยลาวนะคะลาวก็จะมีทั้ง4ลาวชุดนี้แล้วก็ ลาวพัฒนานะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็หุ้นต่างๆนะคะหุ้นน้องหวึงไม่ได้ลงทางช่องนะคะส่วนมากจะลงในกลุ่มเนาะ แล้วก็เลขทูปปู่ไข่ตาไข่นะคะ ให้เฉพาะในกลุ่มนะคะพี่น้องจ๋าลาวพัฒนางวดที่แล้วแตกนะคะพี่น้องจ๋า68ตรงๆเลยนะคะเฮกันยกกลุ่มเลยนะคะ มาตามต่อมัดรวม4ลาวนะคะ สำหรับมัดรวม4ลาวเนาะก็จะมี ตารางกำลังวันเนาะมี2 5 4แล้วก็6นะคะพี่น้องจ๋าส่วนตัวเด่นนะคะตัวเด่นก็คือ6นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะรูดที่4กับ7นะคะรวมทั้ง4ลาวนะคะ มาดูตัวเจาะกันเนาะ สำหรับตัวเจาะก็จะมี60 61 62 66นะคะ71 73 47 43นะคะ ส่วนชุดกันเนาะชุดกันก็จะมี79 87 04แล้วก็86นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถตามได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่น้องหวึงชอบเนาะ สำหรับ6ที่ชอบนะคะพี่น้องจ๋าก็คือ61 66นะคะ ส่วน7นะคะพี่น้องจ๋าชอบ73 47นะคะส่วนชุดกันเนาะชุดกันชอบ79แล้วก็04นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถตามได้นะคะย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ สำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบตัวที่น้องหมึงจับคู่ให้นะคะก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ ถ้ามีตัวที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ